โบว์ เมลดา ถูกมือดีใช้ AI ตัดต่อภาพไม่เหมาะสม ต้นสังกัดลั่น เอาผิดทางกฎหมายถึงที่สุด กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ทันที หลังจากภาพของนางเอกสาวชื่อดัง โบว์ เมลดา สุศรี ถูกตัดต่อโดยใช้เทคโนโลยี AI ให้ออกมาดูไม่เหมาะสม และถูกนำไปเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย จนทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดว่าเป็นภาพจริง ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของโบเท่านั้น แต่ยังสร้างความเสียหายต่อจิตใจ และเกียรติของศิลปินอย่างรุนแรง ล่าสุด ต้นสังกัด TB Entertainment ได้ออกจดหมายชี้แจงผ่าน Instagram อย่างเป็นทางการ โดยแสดงจุดยืนชัดเจนว่า บริษัทมีความกังวลต่อเหตุการณ์นี้อย่างมาก และมองว่าการตัดต่อ ดัดแปลง หรือสร้างภาพโดยใช้ AI จนทำให้เข้าใจผิด ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และเป็นความผิดตามกฎหมาย ทั้งในประมวลกฎหมายอาญา และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2560 ซึ่งมีโทษทั้งจำคุกและปรับ บริษัทได้แต่งตั้งทนายพีทจากสำนักงาน CYPA ให้เป็นผู้รับผิดชอบในการรวบรวมพยานหลักฐาน และดำเนินการตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญา แบบไม่มีข้อยกเว้น พร้อมย้ำว่า หากยังมีผู้ใดฝ่าฝืนด้วยการเผยแพร่ แชร์ หรือรีโพสต์ภาพดังกล่าว จะถูกดำเนินคดีโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าอีกต่อไป ต้นสังกัดขอยืนยันหนักแน่นว่า จะไม่ยอมให้เหตุการณ์ลักษณะนี้ทำลายเกียรติยศของศิลปินในสังกัด และจะดำเนินการทุกช่องทางอย่างถึงที่สุด เพื่อปกป้องชื่อเสียงและสิทธิ์ของโบ เมลดา